แล้วก็พอเราจะอาบน้ำต่อเนื่องจากบำบัดมา จะถอดกางเกง
แก้ผ้าหมด
คนเฮ้ยอย่าถอด
ทีนี้ห้ามถอด
อย่าถอด
ติดนิสัยมา
อย่าถอดโอ้ยไปบ้านป่าเมืองเถื่อนจะหายมาอะไรเงี้ยกลายเป็นที่ศิวิไล ห้ามถอด
คนละวัฒนธรรม
คนละวัฒนธรรม
ไอ้นั่นสั่งถอดเลยห้ามใส่
ไอ้นั่นต้องถอด
ใช่ไอ้นี่ห้ามถอด
ห้ามถอดถอดไม่ได้อย่างน้อยต้องมีกางเกงในหนึ่งตัวติด
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ คอนเฟกและสบู่ของ LO รถใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ 0983951967 และ
สบู่ไอยูสรรพคุณระเบิดขี้ไคลผัดเซลล์ที่เสียแล้วสนใจสั่งได้ที่เพจและไลน์นี้ ยาดมสมุนไพรตาหอมไทย ดมแล้วหอมชื่นใจสนใจสั่งได้ที่ 095-259-6454 หรือแอดไลน์นี้ แก้วเก็บความเย็นเฟส แก้วมีความจุ2แบบให้เลือก 20 กับ 32 ออน หาดูได้ที่ Shopee และอาหารเลิศรส
แบ็คบิดเราตั้งใจทำให้ทุกมื้อ เป็นมื้อที่แสนพิเศษด้วย Beef Wellington ready to cook รับประทานอาหารสุดเลิศหรู ง่ายๆได้ที่บ้าน
ใครสนใจสั่งได้ที่ 0619511277 หรือหน้าเพจนี้
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
ฟังเพลินๆกับเอิญวัดใหญ่ครับ
ตอนที่แล้วเนี่ยคุยแพทย์ถึงเรื่องบำบัด
ครับ ครับผม
วันนี้จะไปไหนพี่
เป็นเรือนจำกลางคลองเปรม
เอ้ยไม่ใช่บางขวาง
เฮ้ย เอาหวังขวาง
เรือนจำกลางบางขวาง
อ่ะเอาเลยพี่
ก็คือตอนนั้นเนี่ยพอเราตัดสินเสร็จปุ๊บนะเราก็ทำเรื่องนะเพราะเราโทษสูงอะอย่างที่บอกไปคราวที่แล้วก็ย้ายไปที่บางขวางนะเพราะว่าก็อย่างที่บอกอะเราก็พอจะมีข่าวคราวมาบ้างนะว่ามันการเป็นอยู่มันน่าจะดีกว่าแล้วตอนนั้นโทษเราสูงเราก็อยากจะแบบอยู่ที่มัน สงบหน่อยอะพูดง่ายๆนะครับผมก็เรียกว่าความพรีเมียมหรือความแตกต่างมันเริ่มตั้งแต่เราเดินทางไปเลยนะ
เฮ้ย
ปกติเวลาไปศาลนี่คือเราไปรถศาลใช่ไหมอันนี้ไปรถตู้ครับ แต่เป็นรถตู้ราชทัณฑ์เพราะว่าเราย้ายแค่สองคน ย้ายแค่สองคนก็จะไปรถตู้
มีแอร์ไหม
มีแอร์สิรถตู้ติดแอร์อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วเป็นปกติแล้วแต่ว่าความรู้สึกเราเริ่ม
อ่า
เฮ้ยมันเริ่มมีความแตกต่างตั้งแต่ตอนนั่งรถตู้ไปแล้วไปถึงก็เป็นเรือนจำที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากแล้วก็เก่าแก่มากๆใช่ใช่แล้วก็มี
มหันตโทษเรือนจำมหันตโทษ
แดนประหารมีนักโทษประหาร นะครับแล้วก็มีศูนย์การศึกษาการเรียนรู้อะไรที่เป็นศูนย์ใหญ่ของ ของมสธด้วยเพราะตอนนั้นเราเริ่มเรียนต่อแล้วเริ่มเรียนปริญญาตรีต่อแล้วก็พอเข้าไปเสร็จความรู้สึกก็แตกต่างมากๆนะครับก็กว้างใหญ่แล้วก็พอเข้าไปในแดนนะครับต้องยอมรับว่ายุคนั้นเนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่ยุคการจัดระเบียบเรือนจำเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสภาพแบบเรือนจำที่เป็นเขาเรียกว่าแดนสนธยาจริงยุคนั้น
อืม
เท็กซัสไหมพี่
เท็กซัสมาก
ก็งงเลยสมมติจะอยู่บำบัดแล้วไปเจอแบบเนี้ยเฮ้ยอะไรมันเหมือนกับ
ใช่ก็คือสถานที่ใช่ศรีวิไลมากคือสถานที่อยู่คือไม่เหมือนเรือนจำณ
ศรีวิไล
อืม
ตอนนั้นนะไม่เหมือนเรือนจำเพราะว่าแต่ละคนก็จะจับจองแต่พื้นที่ของแต่ละคน
อืม
ก็จะมีการก่อสร้างเป็นพื้นที่เหมือนบ้านเลยนะเหมือนบ้านจริงๆเพียงแต่ไม่มีฝาปิดทึบเท่านั้นเองแต่ละที่ก็จะมี
อืมอืม อ่า
มีเขาเรียกเป็นมีแลนด์มาร์คเป็นของตัวเอง
แลนด์มาร์คของตัวเองมีทีวีให้ดูบางคนนึกอยากจะมีกิจกรรมตู้ปลาก็มีตู้ปลาใหญ่ๆสมัยก่อนก็นิยมเลี้ยงพวกอะไรนะ
อืม
flower horn
หมอสีหมอสี
ปลาหมอสี บางคนนิยมเลี้ยงสัตว์อะไรก็มี
อืม อืม
นะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเล่นที่ส่วนตัวชอบเล่นอะไรรถวิทยุบังคับอะไรก็มี
รถวิทยุบังคับโอ้
อ่ามี
มี
สมัยนั้นมันมีจริง
หลากหลาย
เท็
อืม
มีหลากหลายเท็กซัสจริงๆแล้วก็แต่งตัวก็คือไม่ได้เป็นชุดนักโทษแล้วก็แต่งตัวทั่วไปเลย
กซัสจริง
อืม
แค่ไม่มีขายาวเท่านั้นเอง
ใส่ขาสั้นเกงยีนเสื้อสีแดงสีเขียวสีฟ้าได้หมด Converse ได้หมด
ใช่ ใช่แล้วที่เห็นชัดก็คือผมยาว
อ่า
ผมยาวเลยยาวเลยไว้ยาว
ไว้ผมได้
คือจะยาวเท่าไหร่ก็ตามใจ
เลย ตามใจเลยยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็แต่ละคนก็จะมีเฟอร์นิเจอร์เยอะ
อืม
ใส่ทองมีเลสแล้วก็ออกไปเยี่ยมญาติก็คืออาจจะใส่เสื้อฟ้าหน่อยแต่เสื้อฟ้าก็คือไม่ได้เป็นเสื้อหลวงก็เป็นแบบเสื้อโปโลเท่ๆแล้วก็จะมีอาจจะมีเหน็บแว่นเลแบน
อืม ครับ โอ้โห
ไปนั่ง
ยุคนั้น
เลแบนแล้วก็ใส่ทองกัน
อืม
นะแล้วก็มีการแบบว่านั่งสูบบุหรี่ในห้องเยี่ยมญาติ
อืมแต่เมื่อก่อนเขาจะอนุญาตเขาอนุญาตสูบบุหรี่ด้วยอะไรด้วยมันเป็น
อะไรแบบนี้คือเมื่อก่อนมันเป็นแบบนั้น เขาอนุญาตให้สูบบุหรี่เมื่อก่อนเป็นแบบนั้นเราก็จะงงมาก
อืม
ตกใจมากคือทุกอย่างแปลกหูแปลกตาไปหมดแล้วก็พอเราจะอาบน้ำต่อเนื่องจากบำบัดมา
อืม
จะถอดกางเกง
แก้ผ้าหมด
คนเฮ้ยอย่าถอด
ที่นี่ห้ามถอด
อย่าถอด
ติดนิสัยมาก
อย่าถอดโอ้ยไปบ้านป่าเมืองเถื่อนจะหายมาอะไรเงี้ยใครเป็นที่ศิวิไล
เออ
ห้ามถอด
คนละวัฒนธรรม
คนละวัฒนธรรม
ไอ้นั่นสั่งถอดเลยห้ามใส่
ไอ้นั่นต้องถอด
ใช่
ไอ้นี่ห้ามถอด
ห้ามถอดถอดไม่ได้อย่างน้อยต้องมีกางเกงในหนึ่งตัวติด
โอ้โห
เออ
เพราะว่าอะไรหนึ่งคือที่นี่คือมีเขาเรียกว่า LG
อ่าอ่า
ที่เป็นแบบผมยาวแบบเหมือนมีผู้หญิงอะไรก็มีและอีกอย่างหนึ่งก็คนโตเยอะคนโตเยอะที่นี่ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ
ครับ สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม เป็นคนละวัฒนธรรมเลยนะ
คนละวัฒนธรรม
ใช่ใช่
เออ
แล้วก็ยุคนั้นเนี่ยที่บางขวางน่ะจะเป็นการสูบน้ำบาดาลหรือน้ำจากแม่น้ำอยู่นะครับก็จะแดง
อืม
ยังเป็นบาดาลเป็นบาดาล
ๆบาด
อืม
น้ำคลองน้ำ
าล
อืม
คลองแดง
แดงๆเสร็จมาเสร็จปุ๊บจะใช้เลยไม่ได้ต้องมีการตักใส่ถังแล้วเอาสารส้มแกว่ง
อืม อ่า
นี่คือวัฒนธรรมเขาแกว่งแล้วก็ทิ้งไว้ให้ตกตะกอน
ให้มันใส
อืม
นะครับใช่แล้วก็มันก็จะมีอาชีพหนึ่งจากพวกพี่น้องชาติพันธุ์ในการรับจ้างขนน้ำจากบ่อ
อ่า อ่า
ใส่ถังพวก200ลิตรหรือถังอะไรที่เล็กกว่านั้น
อืม
นะครับเข็นมาส่งตามหน้าบ้านแต่ละคน
โอ้โห
ตามที่อยู่แต่ละคน
เออเออเออ
นะพร้อมกับแกว่งสารส้มให้เรียบร้อย
รายได้ดีไหม
นะฮะ รายได้ดีมาก
ยุคนั้น
อืม
เอา
เขาว่ารายได้น่าจะดีอยู่
ทุกอาชีพรายได้ดีมาก
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นบีบนวดเป็นขนน้ำแล้วก็จะมีอาชีพแปลกๆหลายอาชีพ
อ่ะผมยกตัวอย่างสมมติบีบนวดเนี่ยชั่วโมงในบางขวางจ่ายกี่บาท
ผมว่าก็น่าจะมีแบบ คือมาแล้วแต่คนด้วยถ้าขาใหญ่หน่อยผมว่าต่ำๆห้า
อ่ะ เอาขาใหญ่เลยเอาขาใหญ่
หัวเป็นพันครับ
ไปนวดวัยหนุ่มไปนวดวัยหนุ่มนมกล่อง
เป็นพัน
ถ้าบางบอนมีฟรีด้วย
แบบ
ไม่นวดโดนตบอีก
เอ้ย ผมไม่คนละเรื่องเลยอ่ะ
แล้วแม่งให้นวดทั้งวันทั้งคืน
ไม่คนละเรื่องถ้าบอกเด็กนวดบางขวางนี่คือแบบมีตังค์เด็ก
ใช่
ต้อง
นวดวัยหนุ่ม
ใช่
มีตังค์
นี่โหนมกล่อง
อืมนิ้วแทบล็อกอ่ะ
ที่ใช่สมัยก่อนที่ว่าทำงานข้างในแล้วส่งเงินสร้างบ้านข้างนอกคือมีจริงนะ
อ่ามีจริงมี
จริง
ถ้าคนขยันอะไรเงี้ยคือมันจับเป็นธุรกิจได้หมดค้าขายเรายังไม่มองเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายนะเอาแค่ถูก
จริง อืม อืม เอาถูก
เอาแค่
กฎหมายเนี่ย
เนี่ย
ถูกก่อนเอาแค่แบบ
ซักพงซักผ้าเนี่ยเออ
แค่ซักผ้าแล้วก็พวกขายพวก ชุดกาแฟแบ่งขาย
อ่า
โอ้โหกินกันโหดบ้านกาแฟที่นู่น เคยเห็นไหมก็คือเขาจะสั่งมาเป็นฟอยล์นะกาแฟน้ำตาลคอฟฟี่เมดอะไรต่างๆ
อ่า อืมอืมอืม
เขาจะซื้อพวกถุงพลาสติกมาเนาะ
อืม
แล้วก็มาตักอย่างเราจะช้อนสองช้อนตัก
ตักตวงตักตวง
แล้วก็ม้วน
แล้วก็รัดหนังยาง
นะฮะ แล้วหนังยางแล้วหนังยางขาย
3 in 1บางขวาง
ที่ใช่ดีมันใช่
เออ
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยศรีวิไลไม่ศรีวิไลคือบนตึก
อืม
มีร้านค้าด้วย
เออ
ตามมุมตามซอกเสร็จปุ๊บหิวหิวดูหนังเสร็จสมัยก่อนบางขวางยังเป็นดูเคเบิลอยู่
อืม โอ้โห
เราก็จะดูพวก HBO
โอ้โห
Cinemax ดูหนังฝรั่ง
เออ
ดูดีกว่าข้างนอกอีก
นะ ดูดีข้างนอกอีกเสร็จปุ๊บดึกๆดูหนังหิวกลางคืนปุ๊บ
เออ อืม
สั่งมาม่าครับ
อืม
มาม่ามากดน้ำร้อนยื่นส่งกันเรียบร้อยอยากกินกาแฟมีเรียบร้อยน้ำร้อนกด
โอ้โห
โอ้แบบนั้นเลยแบบนั้นเลยแล้วก็แต่ละคนก็สามารถที่จะมีทีวีดูได้
อืม อ่า
ใครมีกำลังก็หาทีวี
ก็หาเอาเอง
หาเอาเองดูกันนะแล้วก็แบบโหชีวิตมันต่างกันเยอะมากนะตอนนั้น
มีข้าวแดงก็ไม่เจอแล้วสิ
ใช่ก็จะเป็นใช่ก็จะเป็นข้าวที่
ไม่เจอเจอแล้ว
อาหารการกินดีกว่าไหมอาหารกินหลวง
ไอ้นี่แหละ
เอาอาหารหลวงดีกว่าอาหารหลวง
ที่นั่น หลวงที่นั่น
อาหาร
ดีกว่า
ดีกว่าไหม
หลวงดีกว่าครับ
เออ
ดีกว่าดีกว่าหลังๆยิ่งดีครับ
เพราะไม่งั้นเขามีร้องเรียนถ้าทำไม่ดีเขาร้องเรียนบางขวางก็จะมีนักกฎหมายมีอะไรของเขาที่เป็นนักโทษนะ
ใช่ ใช่นักโทษแล้วก็บัณฑิตเยอะนักกฎหมายเยอะ
อืม
คนสำคัญสำคัญเยอะ
นะครับ ใช่ใช่ชื่อดังๆก็เยอะก็เยอะแล้วก็ปรับตัวในการใช้ช่วงแรกๆ ก็ค่อนข้างที่จะแบบแปลกหูแปลกตานะเราก็ต้องพยายามปรับแล้วก็เราก็
อืม
เริ่มที่จะเรามาสายดนตรีแล้วแล้วก็ทำชมรมทำอะไรแล้วก็
อ่า
สร้างวงตัวเองขึ้นมาแล้วก็ตอนนั้นมันยังไม่มีพื้นที่สำหรับ ซ้อมดนตรีที่เป็นกิจจลักษณะเราก็เริ่มแบบว่ารวมกลุ่มกันเสนอทำห้องซ้อมดนตรีทำพัฒนาดนตรีคือจริงๆแล้วผมทำงานเกี่ยวกับดนตรีมาตั้งแต่บำบัดแล้ว
อ่าอ่า
นะเวลามีงานกิจกรรมพวกงานปีใหม่สงกรานต์เราก็จะเดินสายไปเล่น
อืม
นะตามแดนต่างๆแล้วก็อย่างที่บำบัดยกตัวอย่าง
ตามแดนต่าง
เขาจะมีกลุ่มน้องๆที่เป็น LG
อ่า
ตามไปด้วยนะครับก็ไปเป็นแดนเซอร์มากเวลาเราเล่นนะเพลงสนุกนะคนจะชอบดูเขาก็แต่งตัวสวยๆนะเป็นเหมือนผู้หญิงออกมาเต้นนะครับคนก็จะ happy มีการคล้องพวงมาลัยนะแล้วก็มีโชว์ของเขาบางคนแบบจบเคยทำคาบาเล่มาก็จะโชว์ มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็น LG โชว์หรือเป็นผู้หญิงโชว์ตามประสบการณ์ผมที่จะนิยมนำมาโชว์วับวิวแบบเซ็กซี่ก็คือเพลงซอมบี้ The Cranberries
ๆ The
เรื่อยๆเรื่อยๆ
Cranberries
ใช่ The Cranberries In Your Head ซึ่งผมก็มีความกังขามากๆเลยว่าไอ้เพลงเนี้ยมันพูดกับเรื่องสงครามนี่
เจ้า
จริงหัวการฆ่าคนการล้างเผ่าพันธุ์ระหว่างชาวไอริช แล้วในประเทศไทยทำไมมันเต้นจำบะอะไรกันก็คืองงมากเลย
ไปสวนทาง
ส่วนทางกันแล้วเวลาไปโชว์ก็จะมีเนี่ยน้อง LG เนี่ยก็แต่งเป็นผู้หญิงเลยแต่งชุดเซ็กซี่นิดนึง
อ่าอ่า
In your head แล้วก็เลย อะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาก็ไม่เข้าใจความหมายเพลงหรอกนะ
ใช่ก็ผมก็มันก็เป็นวัฒนธรรมต่อเนื่องกันมาแล้วก็เวลาไปแต่ละแดนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีผู้ชายที่แบบวิดวิววิดวิวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี
อืม ก็ให้นมให้เป๊ปซี่ให้นู่นให้นี่ก็ว่ากันไป
แล้วก็มีเหตุการณ์แปลกๆก็เหมือนการเล่นดนตรีอยู่คือ อย่างเวลาเราไปงานมันก็จะมีฉากถูกไหม
อืม
ฉากก็จะเป็นเหมือนกับผ้า ผิวๆทิ้งลงมาแล้วก็จะมีป้ายเอางานรื่นเริงปีใหม่ประจำปีแล้วว่าไปเล่นๆอยู่หันไปมองไอ้หลังฉากทำไมมันนูนๆนูนๆเหมือนมีคนอยู่ข้างใน
อ่า
แล้วเหมือนไม่ได้มีแค่คนเดียว มันคืออะไรตอนแรกมันสงสัยคืออะไรแล้วขยับเคลื่อนไหวได้ด้วย
มีกระเพื่อมกระเพื่อม
มีกระเพื่อมกระเพื่อมอย่างน้อยต้องมีสองอ่ะอยู่ในนั้นอ่ะทำอะไรอะไรเงี้ยก็แปลกๆก็มี
เออพวกนี้ไปหาตรงที่ เออ อะไรที่ไม่ได้เห็นข้างนอกเนี่ยไปเห็นในคุกได้หมด
ใช่ได้หมดเลย
อะไรที่มันแปลกๆมันมีในคุกหมดเออมันกล้าทำกล้าอะไรที่เราคาดไม่ถึงอ่ะ
มี มันกล้า คาดไม่ถึงคือแปลกใจตลอดเวลาประหลาดใจมาก
มีให้ตื่นเต้นตลอด
ใช่ใช่ครับ
เอาแล้วที่พออยู่บางขวางทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแล้วตอนนี้ความเขาเรียกว่าความกดดันของพี่เนี่ยลดลงแล้ว
ดีขึ้น ลดลงลดลง
บางขวางมีคนมาวุ่นวายไหม
ก็น้อยครับไม่ค่อยมีหรอกเขาจะอยู่กันแบบผู้ใหญ่แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับแต่ก็จะแยกกันอยู่เป็นบ้านๆอย่างที่เราทราบนั่นแหละนะครับแล้วก็เขาก็จะมีกิจกรรมเยอะนะครับแต่ที่บางขวางเนี่ยเขาจะชอบเล่นกีฬากันมากเลยครับ
เออ อ่า อืมอืม อืม
เพราะว่ามีกีฬาให้เล่นเยอะมากนะครับมีตะกร้ออย่างที่เรารู้ตะกร้อบาส
อ่า
ฟุตบอล
อืม
นะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาที่แปลกหูแปลกตาคือเทนนิส
เฮ้ย
ตีเทนนิสครับ
เทนนิส ใช้แร็กเก็ต
เพิ่ง
ยุคนั้น
ยุคบางขวางมีเทนนิส
ตี
เทนนิส
ผมเพิ่งรู้เนี่ย
เทนนิส ตีเทนนิสเขาก็แบ่งคอร์ตกัน
เฮ้ยนี่เพิ่งได้ยินครั้งแรกถ้าปิงปองพอ
เออ
ใช่แบ่งคอร์ตกันกับพวกตะกร้อพวกแบดนะครับก็คือเขาจะมีช่วงเวลาของตีเทนนิส
เข้าใจ
อืม
ครับ
เออ
แล้วก็มีวิ่งก็คือแบบ
เออ
ดีๆเลย
เออเออ
นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ออกกำลังกายคือฟิตเนสคืออย่างดีเลย
ครบหมดเลย
ครบยุคนั้นนะยุคนั้น
ยุคนั้นยุคหลัง
แล้วยังมีอยู่ไหมยังมีคนอยากจะซื้อเรื่องอยู่ไหมยังมีอยู่ไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างมีบ้างแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไปซื้อกับพวกทั่วๆไปที่ดูแบบเราไม่
ยังมีอีก
อืม
ค่อยมีคนดูแลมากก็มีผมเห็นก็มีคนหนึ่งน่าสงสารมากเขาเป็นเหมือนกับ
อืม
ผู้ต้องขังต่างชาติชาวจีนนะก็เขาก็เป็นคนที่นิสัยดีด้วยนะไม่มีอะไรแกก็ไปนั่งอยู่ข้างตึกตามปกติแล้วก็ซื้อเรื่องก็โดนทำลายแล้วก็เหมือนกับตกร่องน้ำรอบตึกสุดท้ายก็พิการ
ครับ อืม ครับ เออ
มันอันตรายมากๆต้องเดินเดินต้องดูดีๆด้วยเดินต้องดูดี
คือเรือนจำมันมีอะไรที่แบบเนี้ยบางทีมันไม่ต้องไปมีเรื่องใครนะมันจะมีพวกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่แบบมา
เรื่อง
ใช่
เขาเรียกว่ามาบิดแดนมั่งมาหาที่
ใช่
มาลงที่เราใช่
ลงอ่ะ
ใช่
เรื่องมาหาเราเอง
ใช่
เออ
อยู่ดีๆแท้ๆอะไรเงี้ย
อยากบิดแดนติดหนี้มั่งเล่นการพนันอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้มันจะมา
หาที่ลงไม่รู้
ก็มี
ลงที่เราเมื่อไหร่
ลงใครหวยจะออกที่เราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เลย
ใช่ก็ต้องระวังแต่อยู่ในนั้นก็มีสิ่งที่ดีๆหลายอย่างที่เราพัฒนาได้พัฒนาตัวเองที่นั่น
เออ
เช่น อย่างสิ่งที่เราชอบเล่นดนตรีแล้วมันก็มีสื่อการสอนอะไรที่พอที่จะพัฒนาตัวเองอย่างเรื่องการเรียนต่อก็เหมือนกัน
งานมันถึงกว่า
ใช่พันถึงกว่าเพราะที่นั่นเขาจะมีศูนย์เรียนแล้วก็เราสามารถที่จะได้รับการอบรมจากคุณครูข้างนอกได้
อืม
นะแล้วก็เรื่องกิจกรรมที่ดีๆนะที่เข้ามาเยอะแยะมากมาย
แล้วเดี๋ยวนอกจากดนตรีพี่ชอบทำอะไรอีกที่บาง
อืม
วาดรูป
ขวาง อืมวาดรูป
วาดรูปผมเรียนวาดรูปก็เป็นกิจกรรมที่เราไปหัดในเรือนจำเลยนะก็ฝึกหัดวาดรูปก็เป็นหนึ่งในอาชีพเสริมของเราได้
ไม่เพราะอะไรถึงตัดสินใจไปวาดรูป
คือมันเริ่มจากตอนที่เราอยู่ที่บชปสก่อนเราไม่มีอะไรทำ
อืม
คือส่วนตัวพื้นฐานเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วชอบแล้วเวลาแบบว่าเราไปตามตลาดไปตาม เชียงใหม่ได้บาซ่าหรือว่าตามจตุจักรเนี่ยเราชอบไปดูคนวาดรูปเรารู้สึกว่าคนนี้แบบโหจิตรกรศิลปินเก่งมากเลยจากพื้นที่ขาวๆสร้างออกมาเป็นความวิจิตรที่มันสวยงามมากๆเราชอบดู
อืม อื ม อืม
พอเข้าไปใน ตอนแรกเราอยู่ในโรงพักบชปสเราไม่มีอะไรทำก็ข้าวกล่องข้าวผัดอะที่เขาแจกให้เรากินอะมันก็ว่างเปล่าอยู่นะทานเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็หาปากกาที่พอจะหาได้มาวาดกล่องโฟมเล่นๆนะครับนะเริ่มจากตรงนั้นก่อน เราเริ่มรู้สึกว่ามันฆ่าเวลาได้ดีเพราะมันไม่มีอะไรทำแล้วพอเข้าไปที่บำบัดเนี่ยมันมีเพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกันอ่ะเขาพอมีความรู้ด้านนี้อยู่บ้างเขาก็ใช้เวลาว่างตอนอยู่บนตึกอ่ะวาดรูป
อืมอืม อืม
เราก็ไปนั่งดูเขา แล้วก็เริ่มให้เขาแบบสอนบ้างเราก็เลยเริ่มต้นจากการที่เราไปหากระดาษกับดินสอก่อนเราก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเราก็วิ่งไปเสมียนเลยเสมียนก็มีกระดาษ A4 ที่เขาไว้ใช้ทำงาน
อ่า
กับดินสอธรรมดาเลยยังไม่มี 2B อะไร EE อะไรยังไม่มีเลยก็คือดินสอธรรมดาเลยก็หัดวาดรูปตามนิตยสารที่เรายืมมาจากห้องสมุด
อืม
รูปนี่คือภาพเหมือนใช่ไหม
แล้วรู้สึกว่า ภาพเหมือนนะครับก็คือพอรูปแรกออกมาเราก็รู้เฮ้ยมันได้ว่ะอะไรเงี้ยมันไปได้นะอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มหัดเริ่มบอกทางบ้านเริ่มบอกพี่ๆที่เข้ามาเยี่ยมบอกว่าอยากหัดวาดรูปให้ส่งหนังสือมาหน่อย
เออ อืม
ยุคนั้นยังส่งหนังสือได้ก็เริ่มหัดจากหนังสือนะครับแล้วก็เริ่มฝึกพัฒนาไปเรื่อยจากรูปขาวดำเป็นรูปสีอะไรเงี้ยแล้วพอมาบางขวาง
อืม เออเออ
ก็เลยได้เรียนจริงจัง
อืม
นะเป็นหลักสูตรของการศึกษานอกโรงเรียนกศนก็มีครูข้างนอกมาสอน
อืม ก็คือวาดรูปแล้วก็ยังเล่นดนตรีอยู่ทั้ง
ใช่เล่น
เล่นดนตรีเรียน
สองอย่าง
ดนตรีใช่เรียนหนังสือ
หนังสือเรียนต่อ
แล้วมันมีเพลงที่ต่างจากในคุกด้วยเป็นที่ว่าออกคือติด
อืม
ใช่
หูเลยผมเห็นไปร้องที่ในเรือนจำน้ำตาไหลกันหมดเลย
ผมเห็นไปทุกที่
ใช่
น้ำตาไหลทุกคนเลย
ชื่อเพลงต้องคำสาป
อันนี้เขียนที่บางขวาง
ที่บางขวางเลยตอนนั้นมันผ่านมา10 กว่าปีแล้วไงเราก็เลยแบบโอ้รู้สึกว่ามันตอนนั้นมันก็
อืม
อ๋อ
ยังไม่เห็นฝั่งนะ
คือติดกว่า10 กว่าปีไม่เห็นฝั่ง
ยัง
ไม่เห็น
เลยตัดเลย
ไม่
ฝั่งก็เลยเขียน
เริ่มท้อแล้วอ่ะเริ่มแบบ
เริ่ม ผมอะตัวผมเองอะผมไม่ท้อเท่าไหร่เพราะว่าพยายามสร้างกำลังใจให้ตัวเองตลอดนะแล้วเราก็คิดว่ามันจะต้องมีวันของเราแหละนะแต่ว่าคนที่เขารอเราอะกลัวว่าเขาจะท้อ
อืม
คนข้างนอกเราไม่รู้ใจเขานะเพราะว่ามันแลกมาด้วยหลายอย่างเรื่องเวลาเรื่อง ค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรทุกอย่างอาจจะหมดกำลังใจเราก็เลยอยากเขียนเพลงต้องคำสาปเนี่ยให้กำลังใจเขา
อืม
ว่าคำสาปมันมีได้มันก็หมดได้นะก็มันก็เหมือนกันที่เราอยู่ในเนี้ยเรามาชดใช้นะวันหนึ่งการรับโทษของเรามันก็ต้องหมดแล้ววันหนึ่งจะได้กลับไปออกไปอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นเพลงต้องคำสาป
อืม อืม
เห็นน้ำตาไหลกันทั่วหน้า
อืม
ใช่แล้วก็พอออกมาก็เลยมีโอกาสได้ทำเป็นเพลงนี้ถ่ายมิวสิกก็เลยเป็นที่รู้จัก
ทุกเรือนจำ
เพราะพี่แพทติดเนี่ยก็มีแต่ครอบครัวที่มาดูแลที่ไม่สุดคนอื่นมันไปหมดเพื่อนฝูงมันไปหมด
ใช่ ไปหมดไปหมดใช่ใช่
อืม
และนี่พี่บางขวางเนี่ยที่ผมได้ยินได้ฟังนะมีการประหารชีวิต
อืม
มาโดยตลอด
อ่า
ยุคที่พี่อยู่เนี่ย มีการประหารชีวิตไหม
มี มีแต่ยุคนั้นไม่เป็นการยิงแล้วนะจะเป็นการฉีดยา
อืม
ไปแบบ
อ๋อ
ใช่
เงียบ
วันที่จะมีการประหารชีวิตน่ะทุกคนจะเหมือนกับมีเซนส์อยู่รู้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าเขาจะเก็บผู้ต้องขังขึ้นตึกไวครับ
อือหือความหดหู่นะ
นะคือใช่มันจะหดหู่มากมันจะเงียบเงียบมาก
คือเราจะรู้ทันทีเลยถ้าเก็บไว้เนี่ยเอาละรู้แล้ววันนี้มีคนเลี้ยวแน่
เก็บผู้ต้องขังปกติก็บ่ายสามครึ่ง4 โมงนะเก็บอันนี้ถ้าแบบสักบ่ายโมงบ่ายสองเก็บเงี้ย
อืม
คือรู้ละ
มาแล้วรู้แล้วรู้แล้วแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีอาจจะแบบ ส่งซิกอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่ามี นะครับว่ามีก็น่าจะมีอยู่สองสามรายมั้งตอนนั้นนะครับที่อยู่
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยในยุคของบางขวางเนี่ยถือว่าเป็นเรือนจำที่เหมือนกับโอเค ปลิดชีพชีวิตเยอะ
ใช่ครับ
มันมีผีไหมเคยเจอกันไหม
มีลี้ลับไหมพี่ลี้ลับ
ตัวผมเองอ่ะผมอ่ะไม่เคยเจอตรงๆแต่ว่ามีคนเล่าให้ฟังหลายเหตุการณ์นะครับหลายเหตุการณ์โดยเฉพาะ
อืม
ที่ขังซอยแดน10นะครับก็จะเป็นตึกนะครับประมาณสัก3ชั้นได้นะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็จะเป็นห้องซอยสำหรับคนที่ทำความผิด
อืม งานผิดวินัย
ผิดวินัยโทษรุนแรงมากๆแบบ
อืม
เกี่ยวกับ จะทำร้ายเขาหรือแบบผิดหนักๆอ่ะก็จะไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ใส่ตวนเขาก็จะไม่ให้คนในนั้นอ่ะลงมา
อืมอืมครับ
แล้วก็งดเยี่ยมญาติอะไรต่างๆตามกระบวนการของเขาทีนี้ก็จะมีน้องที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็ต้องขึ้นไปรับโทษที่นั่นเนี่ยนะครับซึ่งก็สนิทกันอยู่แล้วแล้วเราก็เชื่อว่าเขาคงไม่โกหก
อืม
นะครับก็ไปรับโทษอยู่ประมาณสัก2-3 เดือนแล้วก็ลงกลับมานะครับหลังจากชดใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเล่าให้ฟัง ว่านอนไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยได้เลยโดนดึงผ้าห่มโดนอะไรตลอดเลย
เออ
นะครับแล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นการแกล้งหรือไม่แกล้งนะเพราะว่าพอขังซอยปุ๊บเนี่ยห้องมันก็จะซอยติดกันกำแพงมันก็จะกั้นเพราะฉะนั้นเวลาใครพูดใครคุยอะไรเงี้ยก็จะได้ยินหมดเพราะดึกๆก็จะมีแบบห้องนู้นห้องนี้โวยวายว่าโดนผีหลอกโดนผีหลอกผีหลอกอะไรเงี้ยก็จะมีมาเรื่อยแต่ที่น้องเขาโดนคือโดนดึงเลย
อืม อืม อืม
โดนดึงผ้าห่มโดนดึงขาโดนอะไรจนนอนไม่ได้ต้องอาศัยนอนกลางวันเอา
อืม
นะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องที่เหมือนกับว่าเคยมีคน ปิดชีพตัวเอง
อืม
นะครับในห้องตางๆซึ่งไม่ได้มีแค่ห้องสองห้องนะมีเยอะมากๆเพราะด้วยความที่รับไม่ได้กับสภาพเพราะว่าในห้องขังเดี่ยวเนี่ยคือเป็นห้องแคบๆนะครับไม่มีพัดลมนะฮะไม่มีไฟไม่มีทีวีแสงก็คือจะลอดจากตัวซี่ลูกกรงตรงประตูเข้ามาเท่านั้นเวลารับประทานอะไรก็ต้องรอถาดหลุมจากผู้ช่วยเหลือเอามาเสียบไว้ให้เป็นแบบนี้นะแล้วก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยทีนี้บางคนอาจจะด้วยความเครียดเรื่องปัญหาชีวิตครอบครัวหรือแม้กระทั่ง
อืม่ ครับ อืม
คดีความที่ต่อในเรือนจำ
เออ
ทุกคนจะรู้ว่ามันหนักมากมันโดนทบแบบหลายเด้งมากเรียกว่าอาจจะ ไม่เห็น เดือนเห็นตะวันเลยอะสำหรับโทษที่ได้รับเพิ่มมาก็เลยอาจจะตัดสินใจแบบนั้น
อืม อืม
ลาโลกดีกว่าอะไรประมาณนั้น
ใช่ลาโลบางคนก็แบบว่า
มีเยอะในคุกมีเยอะมาก
ใช่ส่วนใหญ่จะตายกันในบล็อก
อืม
นะครับผูกมั่งหรือว่า นั่งเอาหัวตัวเองกดลงไปในน้ำมั่งอะไรเงี้ย
เออ
ก็มีแบบนั้นนะครับ
นั่งเอาหัวกดแปน้ำ
ใช่เพื่อให้ตัวเองขาดใจอ่ะ
โอ้โหใจคอ
อืม
คือมันไม่อยากอยู่อ่ะ
เออ
ใช่ป่ะตายดีกว่าอยู่อ่ะ
เออเออ
feel ประมาณนั้นอ่ะก็มีแล้วก็ คนอื่นก็โดนหมดนะจากที่ฟังที่เล่าแล้วก็สุดท้ายเขาก็เหมือนกับนิมนต์พระมาพระก็ไม่ไหว
อืม
ไม่ไหว
พระก็เจอเท่าที่เล่าพระก็เจอก็ไม่ไหว
โอ้ย เหียนจริงเหียนจริง
พระก็บอกพระก็เจอพระก็บอกโอ้เขาแรงนะอาตมาน่าจะ
เออเออ
ต้านไม่ไหว
ต้านไม่ไหวแล้วต้านไม่ไหวแล้ว
พุทธคุณอาจจะต้านไม่ไหว
ต้านไม่ไหวแล้วเขาแรงมากเขาแรงมาก
อืม
แต่มันก็มีเป็นความเชื่อของในเรือนจำนะเวลาใครเสียชีวิตเขาก็จะมีประกาศใหม่
อืม ประกาศ
เสียงตามสายชื่อนามสกุล เราจะรู้แล้วชื่อนามสกุลนี้ปล่อยตัวครับเรารู้แล้ว
อืม
ถ้ามีคนที่ ป่วยในแดนเรา เป็นลมคนสูงอายุถูกส่งไปพบแล้วถัดจากนั้นอีกไม่กี่วันหรือไม่เกินอาทิตย์มีการประกาศชื่อ
อืม
นั่นหมายความว่าเขาไปยมโลกแล้ว
เราจะรู้แล้ว ไปแล้วเขาลาเราไปแล้ว นะฮะก็เป็นความเชื่อว่าถ้าประกาศแล้ววิญญาณเขาจะปลดปล่อยอะไรเงี้ย
เออ อืม
อ่าใช่ใช่
แต่ก็มีอีกความเชื่อหนึ่งว่า จริงๆแล้ว แม้จะตายไปแล้ววิญญาณจะไม่ถูกปลดปล่อยจนกว่าจะรับโทษทางอาญา
อ่า
อ๋ออืม
ผมได้ฟังมาตลอด
ได้ครบนะก็เป็นความเชื่อ
ก็หมายความว่าสมมติว่าโทษ10 ปีติดมา 4 ปีแล้วก็เสียชีวิตไปก็
ก็คือต้องจองจำไป
ใช่เป็นเรื่องเล่า
ต้อง ครบ 6 ปีอันเป็นเรื่องเล่า
อืม
เป็นเรื่องเล่าและใช่ความเชื่อแล้วก็อีกความเชื่อหนึ่งเรื่องเล่าในเรือนจำก็คือเรื่องของพวก
เป็นเรื่องเล่ามันเป็นความเชื่อสองมุม
ของแตกบาดแตกที่ฝังอยู่ตรงกำแพง
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่า
คุก
จะทำให้เคยได้ยินจะทำให้นักโทษไม่สามัคคีกัน
เคยได้ยินไหม ใช่ให้
อืม
แล้วมันจะปกครองง่ายให้แตกแยกเพราะถ้าสามัคคีแล้วปกครองยาก
แตกแยก ใช่ ปกครองยากอาจจะมีการแหกหักหรืออะไรอย่างเงี้ยง่าย
อืม อืมใช่ใช่
นะเพราะฉะนั้นในเรือนจำเขามันก็จะมีปัญหา
อืมมีตลอด
อันนี้คือความเชื่อ
ความเชื่อความ
นะว่ามีการทำพิธีอะไรต่างๆ
อืม
ไม่รู้จะเป็นความเชื่อหรือเปล่าปัจจุบันนี้มันจะมีปัญหากันอยู่นะ
นะเป็นความเชื่อ <laughs> เออหรือเป็น
เออ
ไม่ค่อยลงรอยกัน
ธรรมชาติไม่หรือเป็นธรรมชาติของมนุษย์ก็ไม่รู้นะ
ใช่ใช่
เออ
นะ
มันต้องแบ่งพรรคแบ่ง
อืม
แบ่งพวก
พวกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรเงี้ย
เออเออ
ใช่ครับ
ไม่ลงตัว
ครับ
เอาละฮะ16 ปีเนี่ยคือพี่แพทติด16 ปีนี่นะออกมาสุภาพมากเลย แล้วพวกผมเนี่ยคนเกเรนะยังติดไม่ถึงเลย16 ปีดิ มันได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้โห
คือมันผ่านหลายยุคหลายสมัยต้องเล่าอย่างนี้ไอ้ยุคที่เล่าตั้งแต่ EP นี้ยัน EP หลังมันคือยุคแรกๆยุคมืด
อืม
นะแล้วมันก็ผ่านยุคของการจัดระเบียบเรือนจำมานะครับทุกอย่างที่
อืม
เอาง่ายๆคือพี่อยู่ทุกยุค
ว่ามันถูกทลายหมด ทุกยุคตั้งแต่ข้าวแดงยุคเท็กซัสแล้วก็
อืม
อืม
ยุคจัดระเบียบเรือนจำที่เข้มๆตึงๆที่แบบต้องแบบ คลีนทุกอย่างแล้วก็อะไรที่มันไม่ดีไม่งามคือเคลียร์ออกแบบ
อืม อืม
100% นะฮะแล้วก็กลับเข้ามาสู่ในเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของ ทิศทางที่มันถูกต้องผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วมันเป็นการขัดเกลาแล้วก็มันเป็นการทำให้ผู้ต้องขัง
อืม
เตรียมความพร้อมก่อนจะออกไปข้างนอกจริงๆอ่ะไม่งั้นถ้ายังเป็นเท็กซัสอยู่อย่างเงี้ยผมว่าทุกคนก็อาจจะแบบว่าอาจจะเห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่ผิดอยู่
อืม เออเออ
เนาะ
ใช่ใช่อย่าง
เออ
เนาะ
สมัยหนึ่งผมก็ไม่กลัวคุก
อืม
เนาะ
เพราะในยุคเท็กซัสผมก็ไม่รู้สึกว่ามันจะน่ากลัวเหมือนกันรู้สึกว่า
อืม ใช่
อืม
เข้าไปอาจจะมั่งมีสีสุขก็ได้เคยคิดแบบ
อะไร
อืม
นี้เหมือนกัน
แบบนั้นอ่ะ
อืม
ก็เรียกว่ามันก็เรียนรู้มานะแล้วก็สุดท้ายความเกเรในคุกมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร
อืม
สุดท้ายปลายทางก็เจ้าหน้าที่เขาก็
รับ
ใหญ่ที่สุด
ก็จะแบบ
ภาษาของผมก็เรียกว่าเจ้าที่รับแดก
ที่สุด
เออมันไม่มีทางไงมันก็เสร็จเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้วก็เรื่องเหลี่ยมเรื่องช่องทางนู่นนี่คือเจ้าหน้าที่เขารู้หมดแล้วครับเขารู้จากนักโทษนี่แหละ
อืม
นะไปทำให้เขารู้นะเขาก็รู้หมดแล้วแหละเล่ห์เหลี่ยมต่างๆมันก็ไม่มีทางที่จะไปเกเรแล้วมันจะได้ดีแล้วอะทุกวันนี้ก็
อืม อ่า ไม่มีใช่
ใช่เราก็เรียนรู้มาเรื่อยๆแล้วเราก็เติบโตขึ้นด้วยแล้วเราก็เห็นตัวอย่างคนนู้นคนนี้มาเยอะ
อืม
นะครับ แล้วก็คิดว่าเอ้ยทางที่มันถูกต้องทางที่มันดีก็คือการที่เรารักษาตัวอยู่ในความดีนั่นแหละนะแล้วก็การให้เกียรติคนอื่น การอยู่ในเรือนจำสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามีประโยชน์มากที่สุดคือการได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนหมู่มากนั่นแหละ
อืม
มันทำให้เรารู้สึกเรามีความเกรงอกเกรงใจคนอื่นมีความเห็นใจผู้อื่นนะครับแล้วก็รู้ศิลปะในการอยู่ร่วมกับคนในการพูดคุยกับคน
อืม
นะครับเพราะว่าเราเจอคนมาหลากหลายมากๆเลยแล้วก็ทักษะเนี้ยผมว่าสามารถที่จะปรับใช้ในการทำงานหรือการใช้ชีวิตได้
อืม
นะฮะก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากเรื่องของการปรับตัวเข้ากับอยู่กับคนในหมู่มากความเข้าใจคนในแต่ละประเภทนะครับแล้วก็เรื่องของระเบียบวินัยต่างๆเรื่องของความเข้าใจในเรื่องกฎระเบียบที่เขาสอดแทรกข้อคิดให้เรา
อืม
ให้เราปรับเปลี่ยนแล้วก็ได้ตระหนักอย่างเช่นการกำหนดเรื่องของใช้อะไรต่างๆที่ไม่ให้เรามีกักตุนเยอะเรื่องของล็อกเกอร์เล็กๆต่างๆเรื่องของการใช้เงิน
อืม
ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกประหยัดอดออมมัธยัสถ์แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเรามันไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกเนาะเราก็ใช้ชีวิตอยู่ได้นะไม่ต้องไปต้องการอะไรมากมายมันก็ทำให้เราตัดเรื่องของความโลภความอะไรไป
อืม อืม
นะพอเราออกมาเราก็จะมีเกราะป้องกัน ไม่มากก็น้อยแหละในการดำรงชีวิตข้างนอกเนาะเพราะว่าถ้าเริ่มมีคำว่าโลภอยากได้อยากมีอะไรเข้ามาเยอะแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการขุดหลุมพรางให้กับชีวิตตัวเองจะไปในทางที่ไม่ดีไปในทางที่มันไม่ถูกต้องแล้วก็ทำลายชีวิตตัวเองอีกแบบนี้อะไรมันก็มีหลากหลายแง่มุมมากๆครับในเรือนจำที่สอนเรา
ตอนแรกเราถามความรู้สึกแรกถูกจับแล้วเข้าไปตอนนี้ขอถามเนี่ยพอติดครบ16ปี8เนี่ยรู้วันปล่อยและก้าวแรกตอนออกมาเนี่ยรู้สึกอย่างไร
ตื่นเต้นมากเรารู้สึกว่า เฮ้ยข้างนอกมันจะเป็นยังไงแล้วมันนานมากเราเข้ามานั้นเนี่ยสมัยยังไม่มีสมาร์ทโฟนนะยังไม่มีรถไฟใต้ดินนะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะออกมาเนี่ยพอเราทราบป้ายแล้วเราเริ่มมีการหาข้อมูลจากน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นยังไงตรงนั้นมันยังมีไหมถนนหนทางเป็นยังไงไอ้แอปพลิเคชันต่างๆอันนี้เขาไว้ทำอะไรนะก็พยายามหาข้อมูล
คือเราก็ใฝ่รู้
ใฝ่รู้หาข้อมูลเพื่อที่จะเตรียมตัวออกไปใช้ชีวิตแบบคนปกตินะครับแต่พอออกมาแล้วเนี่ยไอ้ที่ที่เรารู้จากคำบอกเล่าของคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้แม้เปอร์เซ็นต์เดียวกับสิ่งที่เราเจอคือมันกว้างใหญ่มากโลกมันกว้างใหญ่มากสิ่งต่างๆมันทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดมาก
ต้องรู้ต้องรู้ เดี๋ยวนะพี่ได้อภัยโทษทั้งหมดกี่ลูก
น่าจะประมาณ7
โอ้โหเยอะ
น่าจะประมาณ7
7ลูกยัง16ปีอยู่เลย
เจ็ด
น่าจะประมาณ7ต้องบอกก่อนว่าคดียาเสพติดอะ
เจ็ดลูกยังไม่ยุบเลย
คดียาเสพติดยากมาก
โอ้โหขนาดได้
โอ้โห
ยากมากนะครับยากมาก
ไปเจ็ดลูกยังต้องติดไป16 ปี
ใช่ได้น้อยมาก
50 ปีได้ 7ลูกนี่ยังเหลือ16อยู่เลยอะ
ใช่
โอ้ย
ประมาณ7ลูก
ใคร คิดเอาเองแล้วกันนะเอาไปคิดเอาเองแล้วกัน
ลองคิด เอาเอาไปคิดเอา
ใช่เหนื่อยมากครับแต่พอออกมาแล้วมันโล่งแล้ว
อืม
เรียกว่าเป็นกำไรชีวิตแล้วเพราะว่าเป็นสิ่งหลักสิ่งเดียวที่เราเฝ้ารอมานะครับตลอดเวลาที่เราอยู่ข้างในนะครับเราก็วางแผนอะไรมากมายอยากจะนู่นนี่นั่นตามจินตนาการของเราอ่ะคนจะออกแต่พอออกมาแล้วมันเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกน้องๆบางทีที่ใกล้ออกบางทีไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกนะไม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องไปวางแผนอะไรเยอะนะครับเตรียมตัวเองให้พร้อมในทุกๆด้านพอออกมาเดี๋ยวว่ากันเพราะว่าสิ่งที่เราจินตนาการในเรือนจำกับที่เจอข้างนอกเนี่ยมันไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิง
อืมอืม
เนาะ
โหออก
เอางี้พี่แล้วตอนนี้ผลงานล่าสุดของพี่
ผลงานล่าสุดก็มีเพลง ซิงเกิลใหม่นะถ้าเป็นงานเพลงนะชื่อเพลงว่าแล้วแต่
แล้วแต่
แล้วแต่
ไปสามารถไปดูได้ใน YouTube
ทุกช่องทางเลย MV ก็มีนะแล้วทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็ผมก็ยังมีธุรกิจทำผลไม้แปรรูปเป็นผลไม้กระป๋องในกระปุกเนี่ยตอนนี้ก็ขายทางออนไลน์นะทุกช่องทางเลยนะ
ทุกช่องทาง อืม อ่า
Shopee ก็มีแล้วก็เดี๋ยวผมจะมีไปออกบูธนะอันนี้เทปน่าจะออกทีหลังผมจะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็เดินสายตามอีเวนต์
อืม
ผลิตภัณฑ์ตามบูธดาราศิลปินต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ทำบริษัทเล็กๆชื่อบริษัทมาดูมาฟังจำกัดนะก็ทำ
อืม
เกี่ยวกับพวกงานบันเทิงด้วยงานภาพอะไรต่างๆด้วยนะแล้วก็ยังมีงานบรรยายงานวิทยากรนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งงานหลักเลยนะไปตามโรงเรียนตามเรือนจำตามสถานพินิจอะไรเงี้ยก็มีเรื่อยแล้วก็งานพวก
อืม อืม ครับ
present เกี่ยวกับพวกรีวิวสินค้าพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยครับ
เออ
นะแล้วก็คอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ตพี่แพทสามารถติดต่อได้
คอนเสิร์ตด้วย
งานเยอะ
หมด
ติดต่อได้หลายอย่างครับทำ
มาก
ผมขอเองเนี่ยท่อนฮุกของเพลงใหม่ล่าสุดหน่อยสิ
หลายอาชีพ จะเอายังไงก็แล้วแต่ ไม่แค่ก็แค่ทิ้งกัน เมื่อคืนวันที่ดีเหล่านั้นได้พ้นไป จะไม่รักก็แล้วแต่ ก็แค่คืนวันที่ดีที่มีความหมายปล่อยให้รักมันหายมันลายและตายไปพร้อมกับเธอ ก็แค่เพียงเท่านี้จะเอายังไงก็แล้วแต่
เอานะจะเอายังไงก็แล้วแต่นะฝากผลงานด้วย
ฝากด้วยครับ
วัน นี้ก็รู้สึกดีใจมากนะที่พี่แพทมาให้เกียรติในรายการผม
ได้
โอ้ได้
ยินดี
กับพี่เอิญ
ข้อคิดอะไรมากมายเลย
มาก
ได้ข้อคิดเยอะ
มากมายเลย
ดีครับไว้เชิญมาอีกนะฮะสนุกดี
ได้ครับไม่มีโอกาสเชิญมาวันนี้เราสองคนขอขอบคุณพี่แพทครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ฝากท่านผู้ชมติดตามครั้งต่อไปว่าเราจะไปพูดคุยกับใครนะสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ